สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมทางช่องณัฐวุฒิ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูการเปลี่ยนสีของกบ ที่เปลี่ยนสถานที่นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมที่ตัวเองอาศัยอยู่ เพื่อให้รอดพ้นจากอันตรายหรือว่าศัตรูที่จะ มาคอยทำอันตราย อย่างที่คุณผู้ชมนะครับเข้าใจ อยู่แล้วว่ากบจะเปลี่ยนสีไปตามสถานที่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติของกบนะครับ แต่เราจะมาดูว่ากบ มีวิธีการหรือว่าเปลี่ยนสีได้อย่างไร นะครับ ตามสภาพแวดล้อม อันนี้คือตัวที่จับขึ้นมาจากบ่อดินนะครับ ซึ่งสีก็จะออกประมาณขาวๆนะครับ เอาไปลงไว้ในกระชังก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ มีชัดเจนนะครับ สีชัดเจน อันนี้คือตัวที่อยู่ในกระชังอยู่ก่อน นะครับ ซึ่งสีก็จะออกสีน้ำตาลเข้มหรือว่าสีดำนะครับ อันนี้คือ จับตักขึ้นมาให้เห็นกันชัดเจนนะครับ ว่าสีของกบที่อยู่ในกระชัง นะครับ ก็จะสีประมาณนี้ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่ากบที่นำมาจากบ่อดินก็จะออกสีขาวๆนวลๆ ส่วนกบที่อยู่ในกระชังก็จะประมาณสีดำหรือว่าสีน้ำตาลเข้ม นะครับ เห็นได้ชัดเจนทีนี้ นะครับ การที่กบเปลี่ยนสีได้นี่ก็เพราะว่า ใต้ผิวหนังของกบนะครับ ก็จะมีเม็ดสีอยู่ นะครับ ในผิวหนังของกบเนี่ยจะมีเม็ดสีอยู่3ชั้นนะครับ ซึ่งทำให้สีของกบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตามสภาพแวดล้อมนะครับ ไปดูชั้นบนสุดนะครับ ชั้นบนสุดนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ จะออกสีเหลืองๆนะครับ ถัดลงไปเป็นชั้นกลาง ชั้นกลางนี้จะไม่มีสีนะครับ แต่จะเป็นผลึก เอาไว้สะท้อนแสงดวงอาทิตย์นะครับ เวลาแสงส่องลงไปนี้นะครับ ไปเจอกับผลึกก็จะสะท้อนกลับมาผสมกับสีเหลือง ซึ่งนะครับสีน้ำเงินที่สะท้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ มาผสมกับสีเหลืองก็จะออกประมาณเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะเห็นกบบางตัวเนี่ยเป็นสีเขียวๆ นั่นก็คือนะครับมันสะท้อนกลับมานะครับ สีน้ำเงินจากแสงดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ สะท้อนกลับมาเจอกับสีเหลืองที่อยู่ชั้นบนสุดนะครับ ของผิวหนังกบเนี่ย มันก็จะผสมกันแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณสีเขียวอ่อนนะครับ หรือว่าสีเขียว เข้มก็มีนะครับ ทีนี้ถัดลงไปชั้นล่างสุดนะครับ ชั้นล่างสุดนี้ก็จะเป็น เม็ดสีที่จะออกสีน้ำตาลนะครับ หรือว่าสีดำนะครับ ตรงนี้เป็นเม็ดสีที่อยู่ชั้นล่างสุดของผิวหนัง ของกบนะครับ ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ครับสิ่งที่ทำให้กบเปลี่ยนสีก็คือ ฮอร์โมนที่อยู่ในตัวกบนะครับ เมื่อเวลาไปโดนสภาพแวดล้อมหรือว่า ย้ายสถานที่ไปนะครับ กบก็จะปรับตัวในการที่จะเปลี่ยนสีนะครับ ก็เริ่มจาก ตั้งแต่สีเหลืองข้างบนนะครับถ้าสีเหลืองข้างบนเยอะนะครับกบก็จะออกสีเหลืองๆนะครับแต่ถ้ากบตัวไหนที่มีสีน้ำตาลเยอะนะครับสีที่อยู่ชั้นล่างสุดสีน้ำตาลเยอะ กบก็จะออกสีน้ำตาลนะครับก็จะออกสีน้ำตาลเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับแสงอาทิตย์ด้วยนะครับอย่างกบตัวนี้นะครับที่เอาลงมาตอนแรกๆเนี้ยนะครับก็จะออกสีขาวๆตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วอันนี้ผ่านไปประมาณสัก10นาทีนะครับกบก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นะครับอันนี้เริ่มปรับตัวแล้วก็คือจากสีขาวนวลๆนะครับหรือว่าออกเหลืองเนี่ยก็จะเริ่มมีสีน้ำตาลเริ่มขึ้นมาแล้วมีเขียวๆนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ผ่านไปประมาณสัก15นาทีนะครับกบก็จะเริ่มแล้วเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ ก็เป็นการปรับตัวตามธรรมชาตินะครับของกบ นะครับเป็นตามปกติธรรมชาติ ที่กบจะต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมนะครับอันนี้ผ่านไปประมาณสัก15นาทีเริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะครับอันนี้เปรียบเทียบไม่เห็นเลยนะครับอันนี้คือกบที่อยู่ในบ่อเดิมนะครับ 2-3 ตัวนะครับอย่างตัวนี้ก็อยู่มาก่อน นะครับสีก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำตาล นะครับเป็นสีน้ำตาลเนื่องจาก กระชังนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำกบก็จะปรับสภาพสีไปเป็นตามกระชังนะครับอันนี้ตัวซ้ายมือนี่เริ่มนะครับเริ่มจะใกล้เคียงกับกบที่อยู่ในบ่อนี้แล้วนะครับเริ่มจะออกสีน้ำตาลแล้วนะครับอันนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มเห็นแล้ว นะครับเริ่มเห็นสีสันของกบเริ่มเปลี่ยนไปนะครับจริงๆแล้วกบเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนในเวลา10นาทีนี้จะเริ่มเปลี่ยนแล้ว นะครับจะเริ่มปรับตัวในเรื่องของสีแล้วให้ไป เป็นตามสีของสภาพแวดล้อมนะครับ อันนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับจะเป็นสีน้ำตาลดำเหมือนกบที่อยู่ในบ่อแล้วนะครับ นี่ครับเปรียบเทียบอย่างชัดเจนเลยนะครับเห็นได้นะครับอันนี้คือการปรับตัวของกบ นะครับสาเหตุก็มาจากสีนะครับที่อยู่ภายใต้นะครับหนังของกบนั่นเองซึ่งมีเม็ดสีอยู่3ชั้นเรียงซ้อนกันนะครับชั้นล่างสุดก็เป็นสีน้ำตาลสีดำชั้นกลางก็เป็นผลึกที่จะสะท้อนแสงนะครับแล้วก็ชั้นบนสุดก็จะออกสีเหลืองนะครับอันนี้คือหนังของกบที่นะครับมีเม็ดสีอยู่ใต้ผิวหนังนะครับ ครับตอนนี้เวลาผ่านไป1ชั่วโมงนะครับสำหรับกบตัวนี้นะครับเริ่มแล้วนะครับจากขาวนี่จะเริ่มจะเป็นสีเทาสีดำไปแล้วนะครับเริ่มจะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับนี่นะครับชัดเจนเลย นะครับเริ่มออกมาแล้ว นะครับอันนี้คือการปรับตัวตามสภาพ นะครับของกบที่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมไปนะครับ ตัวที่เป็น ตัวกำหนดจริงๆก็คือฮอร์โมนกบนะครับที่อยู่ในตัวของกบ แล้วก็เม็ดสีนะครับหลักการเปลี่ยนสีก็คือนะครับถ้าตัวไหนสีน้ำตาลเยอะนะครับ อยู่ชั้นล่างเยอะนี้ก็จะออกสีน้ำตาลดำนะครับ ตัวไหนนะครับที่ชั้นบนสุด มีสีเหลืองอยู่เยอะนะครับกบก็จะออกประมาณสีเหลืองๆ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมทางช่องของเรานะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ มีสาระดีๆก็จะนำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ